สำหรับคนที่กลัวไวรัสสายพันธุ์ใหม่ boost เลยนะครับ สามทางเลือกในการ boost เข็มสามเข็มสี่ทางเลือกที่หนึ่ง boost เลยนะครับจริงๆแล้วคำแนะนำของ ดับเบิลยู เอช โอ เนาะเขาก็แนะนำให้ boost แหละทีนี้การ boost เนี่ย boost อะไรดีล่ะจริงๆทุกวันนี้วัคซีนที่ดีที่สุดก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับถ้าจะ boost ก็แนะนำให้ boost เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นั่นแหละนะครับแล้วก็เวลาเราฉีดวัคซีนเราจะฉีดวัคซีนที่เข็มแรกๆเนี่ยประสิทธิภาพต่ำแต่เข็มหลังๆต้องประสิทธิภาพสูงขึ้นจะดีกว่านะครับการฉีดไขว้ประสิทธิภาพจะสูงขึ้นตัวอย่างเช่นสมมตินะจะฉีดห้าเข็มเข็มที่หนึ่งเป็นเชื้อตายเข็มที่สองเป็นเชื้อตายเข็มที่สาม viral vector นะครับหรือว่า Astra ละกัน Astra ปุ๊บเข็มสี่ก็เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อันนี้เป็นการไล่ไปจากประสิทธิภาพเลยประสิทธิภาพต่ำๆไปประสิทธิภาพสูงนะครับทีนี้เข็มห้าก็อาจจะฉีดเป็นโมเดอร์นาก็ได้ยิ่งไขว้เนี่ยพบว่าประสิทธิภาพดีกว่านะครับตัวเลขเนี่ยโมเดอร์นาเนี่ยเหมือนประสิทธิภาพดีกว่าไฟเซอร์เล็กน้อยเทียบว่าเสมอเสมอกันนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเวลาฉีดเนี่ยเราจะฉีด step ประมาณนี้นะครับฉีดจากวัคซีน basic ก่อนแล้วก็ค่อยๆ advance ไปเรื่อยๆเราจะไม่ฉีดอยู่ดีๆเหมือนฉีดไฟเซอร์แล้วแล้วกลับไปฉีดแอสตราอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อย work นะครับฉีดแอสตราก่อนแล้วไปฉีดไฟเซอร์ work กว่าเวลาฉีดเนี่ยหมอไม่ชอบให้ boost เร็วบางทีเนี่ยสามเดือนเนี่ยตรวจภูมิแล้วภูมิมันเริ่มต่ำ boost เลยนะครับส่วนตัวเนี่ยหมอยังมองว่าสักหกเดือนก็ค่อย boost นะครับที่บอกว่าพอเวลาสามเดือนมันเริ่มต่ำมันเป็นธรรมชาติของวัคซีนเวลาฉีดไปแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งภูมิมันต่ำลงอยู่แล้วแต่ร่างกายเรามันจำได้นะครับพอเวลาศัตรูเข้ามาเดี๋ยวเขาก็เพิ่มปริมาณขึ้นอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมองว่าสักหกเดือนค่อย boost ก็ได้นะครับถามว่าถ้าติดเชื้อแล้ว boost ได้เมื่อไหร่นะครับเวลาเราติดเชื้อนะให้นับว่าอันนี้เป็นวัคซีนอีกเข็มหนึ่งให้นับว่าอันนี้เป็นการ boost เข็มหนึ่งนะครับแล้วก็เวลาเราฉีดวัคซีนสองเข็มแรกเนี่ยเขาจะมีกำหนดอยู่แล้วว่าคุณฉีดห่างกันเท่าไหร่ถูกไหมแล้วแต่ชนิดนะครับทีเนี้ยเวลาจะ boost เข็มสามเนี่ยหมอมองว่าหกเดือนจะ boost อีกเข็มสี่หมอมองว่าเว้นไปหกเดือนเอาง่ายๆหกเดือนค่อย boost ถ้าเราติดเชื้อนะครับนับว่าเป็นการ boost เข็มหนึ่งแล้วสมมุติว่าอยู่ดีๆฉีดไปแล้วสองเข็มผ่านไปอีกหกเดือนติดเชื้อถือว่า boost แล้วให้รอไปอีกหกเดือนค่อย boost อีกทีหนึ่งนะครับอีกประเด็นหนึ่งจะต้องบอกว่าการ boost หลายๆเข็มไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าคุณจะไม่ติดเชื้อนะแต่เขาพบว่าการติดเชื้อเนี่ยก็เจอในคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมากกว่าคนที่ฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนมีส่วนในการป้องกันได้แน่นอนนะครับแล้วก็วัคซีนเนี่ยมีส่วนในการช่วยป้องกันการเจ็บหนักการฉีดวัคซีนเนี่ยยังไงก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ต้องฉีดสองเข็มให้ครบแล้วยิ่งคนที่ boost ไป boost เข็มสามเข็มสี่อาการจะยิ่งน้อยนะครับถ้าคุณติดเชื้อมาคุณอาจจะไม่มีอาการหรืออาการน้อยมากอันนี้คือข้อดีแต่ทีนี้คนกลุ่มเหล่านี้ก็ต้องระวังนะคุณอาจจะเป็นตัวแพร่เชื้อโดยที่ไม่รู้ตัวติดมาแล้วแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าเอ๊ะไปติดมาแต่ว่า swab แล้วเจอเชื้อนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งคนที่ฉีดวัคซีน boost มาก็ต้องระวังคนรอบตัวนะนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเอาเชื้อมาติดคนรอบตัวโดยที่คุณไม่รู้นะครับ ต่อมาทีนี้ทางเลือกที่สองสำหรับคนที่กลัวการ boost หรือว่าเป็นกลุ่มคนที่สองเข็มแรกมีผลข้างเคียงทำยังไงได้บ้างนะครับหมอแนะนำแบบนี้มีสองวิธีให้เลือกหนึ่งคือไปใช้การฉีดใต้ผิวหนังนะครับการฉีดใต้ผิวหนังในไทยเนี่ยฉีดกันไปแล้วหลายพันคนนะครับส่วนว่าไปฉีดที่ไหนได้บ้างถามแอดมินอีกทีนึงละกันนะครับแล้วเดี๋ยวหมอไปหามาให้นะครับการฉีดใต้ผิวหนังเนี่ยยี่ห้อแล้วก็ปริมาณที่ฉีดเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะครับบางยี่ห้อเนี่ยฉีดน้อยลงไปสิบเท่าเลยนะครับสมมุติว่าปกติแล้วหนึ่งขวดวัคซีนที่ต้องฉีดให้กับคนหนึ่งคนเนี่ยพอเวลามาฉีดใต้ผิวหนังแล้วเนี่ยสามารถฉีดได้ถึงสิบคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณที่ใช้น้อยมากพอเวลาปริมาณที่ใช้น้อยมากเนี่ยผลข้างเคียงน้อยลงไปเป็นสิบเท่าเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่กลัวผลข้างเคียงการฉีด ใต้ผิวหนังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะครับแต่ทีนี้ถามถึงเรื่องของประสิทธิภาพเนาะหมอมองว่ายังไงการฉีดโดสเยอะฉีดเข้ากล้ามก็ประสิทธิภาพดีกว่าแต่การฉีดใต้ผิวหนังผลข้างเคียงน้อยกว่าอ่าอันนี้คือข้อดีของการฉีดใต้ผิวหนังถามว่าถ้าเลือก boost แบบใต้ผิวหนังกับไม่ boost เลยนะครับการ boost ใต้ผิวหนังเนี่ยย่อมมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคป้องกันการเจ็บหนักได้ดีกว่าไม่ boost เลยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับคือการฉีดใต้ผิวหนังนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยฉีดเชื้อตายมาแล้วแล้วก็ไม่กล้าฉีดพวก แอสตราหรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับหมอก็จะแนะนำว่าก็ฉีดเชื้อตายเป็น boost dose ก็ได้นะครับหมอมองว่าก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ทำได้คือสมมุติว่าเช่นเราฉีดเชื้อตายครบสองเข็มแล้วเมื่อแบบปีที่แล้วเวลาผ่านมานานแล้วเนี่ยการ boost ด้วยเชื้อตายเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ยังมีผลในการกระตุ้นภูมิของเรานะครับให้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าการฉีดเชื้อตายในเข็มที่สามแล้วจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่กลัวอาจจะเลือกทางเลือกนี้ก็ได้นะครับก็คือเลือกฉีดใต้ผิวหนังหรือคุณอาจจะเลือกฉีดเชื้อตายฉีดเข้ากล้ามเนื้ออย่างเงี้ยก็ได้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเลือกคุณหาที่ฉีดใต้ผิวหนังไม่ได้นะครับก็จะเป็น choice นี้นะครับทีเนี้ยสำหรับคนที่กังวลผลข้างเคียงเนาะหมอแนะนำให้ใช้ตัว Fish Oil กับ Quercetin ในการกินป้องกันทานก่อนจะไปฉีดสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับผมสองตัวนี้ลดผลข้างเคียงได้ Fish Oil ให้เลือกทานให้มี อี พี เอ มากเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเม็ดขึ้นไป Quercetin เนี่ยทานสักโดสสักห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับส่วนทางเลือกที่สามก็คือไม่ boost เลยถ้าคุณฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วเนาะแล้วสองเข็มแรกเจอผลข้างเคียงหนักหน่วงไม่กล้า boost ไม่ boost ก็ได้นะครับ confirm จากที่หมอบอกไปแล้วคือว่าการฉีดวัคซีนครบสองเข็มป้องกันการเจ็บหนักและเสียชีวิตได้แล้วนะครับแล้วก็จากที่เรารู้กันเนาะสายพันธุ์ใหม่ที่มาใหม่เนี่ยติดง่ายแต่ว่าความรุนแรงลดลงนะครับเพราะฉะนั้นดูแลภูมิตัวเองให้ดีคือถ้าคุณจะฉีดแค่สองเข็มคุณก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีหน่อยนะครับถ้าทานอาหารดีไม่ได้คุณก็ต้องทานอาหารเสริมนะครับวิตามินดีวิตามินซีซิงค์นะครับ basic มากๆเลยสามตัวเนี้ยต้องทานนะครับแล้วก็หมออยากเพิ่มเติมเรื่องของ เอ็น เค cell นะครับเสริม เอ็น เค cell ตัวเองให้แข็งแรงเข้าไว้นะครับ ด้วยวิตามิน A ซีลีเนียม วิตามิน E นะครับ ก็ถ้าเกิดเวลาใครอยากไปหาซื้อนะครับ ไปหาซื้อกันเองได้เลยนะ อยากรู้ว่ากินฟอร์มไหนปริมาณเท่าไหร่ ถามแอดมินหมอได้เลยนะครับผม หมอมองว่ามันสำคัญและจำเป็นในคนที่ไม่ boost นะครับ คุณจะต้องทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงเข้าไว้นะครับ ฝากไว้พิจารณาในการทานอาหารเสริมเหล่านี้นะครับผม ก็สุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิม อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ